ว้าวะ แล้วมันอยากมี challenge แบบอิคคิวมั่งอ่ะ
Challenge แบบอิคคิว
ก็แก้รูบิกบนเซิร์ฟสเก็ตอ่ะ
อะไรอะ เพิ่งแก้เป็นได้2 อาทิตย์ จะมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตแล้วแก้รูบิก หัวทิ่มไม่เกี่ยวกับพ่อนะ
ก็ได้เลยวันขอ ที่จับเวลา
มากระตุกหนวดเสือแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ ผมบอกเลยถ้าล้มหัวแตกนี่ผมไม่พาไปโรงพยาบาลนะ ไป ฟันน้ำนมยังขึ้นไม่หมดเลยมาท้าพ่อก๊อฟ เฮ้ย
ไม่เสียตังค์เลยไม่เสียตังค์
เดี๋ยวนะ โอ้ โห เสียตังค์อีกแล้ว ทั้งพี่ทั้งน้องเลยเหรอ?